สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official บรรยากาศตอนช่วงแลงๆ ครับพี่น้อง เอา ทำไรเต็ม ไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอ เออ อยู่ใครมั่ง ไฟลิ้นบ่ ผู้ใด อ้าว มากลับบ้านมาครับ หาเงินบ่ เฮ้ย อยู่เปิดวงเลย อยู่เสียดิ โอ้ เอา ฮะ แล้วก็ เออ ใช่ คนต้นไหม
ตัดเอามันเปิดมาอยู่ในดอนนั่นน่ะ
โอ้ย พญานั่นต้นนั่นน่ะ พญาอัน เด้อ โอ้ พญานั่นเฮ็ดขี้ไล่ เฮ็ดหัวปวกไว้ไหม โอ้ ป๋าดมติดต่อกันมาป๋า ป๋าดมติดต่อกันมา เออ โอ้ เป็นบุคคลที่ลึกลับมากเลย เหลือแต่อารมณ์เล่าเลย เออ แม่น แม่น คนบ่อยู่ แล้วไปอัน อิหยังวะ คือนี้เขาเอาไปเสียป่ะ
ไปเจออีสาน
เออ
เจออีสานสองมื้อ
เขาให้ปิดวงอยู่ดิ
ปิดแล้ว ตอนปิดมันเขาพูด
เขาไปปิดที่ไหนนะพ่อ ไปปิดก่อนเขาไปเล่นเมืองเลยว่าน่ะ เออ ปิดหลัง ปิดหลังเลยเขากลับมาจากเมืองเลยว่าแม่นบ่
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เห็นเวทีเลย โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ครับนะครับ เห็นเวทีนะครับ ตอนสีแล้วครับ
มื้อนั้นล่ะเขาไปเล่นอยู่สิรินธรน่ะ วัดหลวงพ่อ ไปเฮ็ดหยังมารถอ่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่อะ
ล้างแล้วครับ เหลือแต่ล้างตัว
เจ้าได้ฮู้ได้รู้แต่ว่าที่ของโคราช
ว่า อันนี้ก็เรียกก็คือ หูแหนบ บูทหูแหนบ
มันรวม
มาอัดตะลุยว่าเขาข้างนึง ข้างคนขับได้บ่ที่ว่ามันเอียดอัดเอียดฮะ
มาเดือนหน้า
แล้วก็
เราอาจจะมาเดือนหน้า
อันนี้เขาไปอู้ได้เนี่ย
อู้เขาแล้วเจ้าของรถเขา
นั่นปาโกอยู่โคราชแม่นเดียว เห็นไปแต้มกันถามว่าเขาอู้ใดอู้ใดอยู่หั่นบ้านไปโคราชบ่
แล้วเรามาเบิ่งมื้อนั้น
มันเป็นในอาการครับ
ช่วงล่างทั้งชุดแหละ
ฮะ
ช่วงล่างแหละ
แม่นหมดเลยเด้
ช่วงล่างแล้วเบรกบ่มีแล้ว
ฮะ
เบรกบ่มี
หายเบรกหาย
ลงเข้าปัก <laughs> เหยียบแป้นซื้อเลย
นี่คันหนึ่ง
ลงเข้าปักเหยียบแป้นซื้อเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าดีแต่ว่าลงเกียร์สอง
เออ
หมู่ซุมนี้เพิ่นลงไปเกียร์สี่เกียร์ห้าไปเนาะ
แม่เออเนี่ย
ว่าจะลงปั๊บรถเบรกบ่ดีป่ะมันมีอาการตั้งแต่พี่แล้วตั้งแต่ออกจากไอ้วังน้ำเขียวไปแล้ว
อืมอันนี้ก็ร้อนๆบ่เซากันนี่นี่
มันเนี่ยน่ะข้างขวาก็ใส่แท่ง barrier เลยเนาะ
ฮะ
ใส่แท่ง barrier ข้างขวาข้างหน้า
บ่
อยู่นี่แหละที่เขาไอ้ปั๊มปตทไอ้บ้านวัดอยู่เลย
ปตทก่อนฮอดบ้านวัดเฮามาติ
เออมาใส่หุ้นนั่นมันเอาเส้นถนนเส้นถนนไม่เลยบ้านเนี่ยที่เขาอยู่
เออแม่นไฟถนนอยู่ครับบ่งั้นน่ะ
ดีกูอยู่เนาะ ห้องคนลุกดีไม่ต้องเป็นแท่งไม่ได้ไอ้ยาง
เออ
ไปอยู่หันพอดีไหมไปอยู่พอดีไหมตามแท่งไม่ได้ยังอยู่ไหมตอนนี้อยู่ทั้งกันใต้เนี่ยตอนนี้เลยตอนนี้แหละที่อันรถเบียดรถเก๋งเขา
เออ
ถ้าเป็นตรงๆนั่นประมาณรถเก๋งประมาณ5 คัน
อืม
อัดไปน่ะเพราะว่ารถหกล้อคันหนึงจอดอยู่ข้างหน้าคุณ
อืม
มันกับเขาโค้งมาพอดีมันก็มาสุดๆอยู่เนาะแล้วรถเขาแซง
อืมอืม
อ้าวว่ามันเป็นตัวนี้
<laughs>
เบรกยังเบรกหายไปเบรกหายเนี่ยเบรกยืดเอาแล้ว
เอานี่นี่กันตัวนี้หายกันตัวนี้หายกันห้าวไปสามคันตัวนี้มัน
จนห้องแล้วห้องก็เบรกหักติดขวาออก
เออ
ใส่แท่งไปเด้ออยู่เว้ยอยู่กว่านี้มาปล่อยเข้าไปวะคือมันเบียดเขาวะ
ครับ
ก็รีบไปก็ค่อยแล่นไปมันคอยแล่นแล้วก่อนถ้ามันเบียดเขานี่มันต้องบีบแต่วะ
อืม
เออมันรู้ยังอ้าว
เจ้าต้องจี้ดิกับพญานาคนี่ต้องจี้ถ้าบ่จี้นี่แล้วเลย
เพราะความหมายคือคล้ายๆที่แหมมันแบบว่าเบรกมันมีประกับสองอันบ่
ครับ
ข้างนี้ติดกับข้างนี้บ่ติด
อ่าครับมันอ้าบ่
ตั้งบ่ได้เลย
อืม
ดิ้นบ่ได้เลยนะเว้ยคล้ายๆว่ามันเลยน่ะนะเลยรอบน่ะนะ
ครับ
คิดว่าเด้น่ะ
อืม
แต่ว่าที่ว่าสิบอกกันกับพยาดมว่าถ้าได้ถอดเราคือถ้ามันบ่ดีก็ต้องเปลี่ยนแม่หมดถ้าเบรกนะ
อืม
คือบอกกันนะมานี่เราให้พยานี่มา มามือก่อนมือบุญน่ะ
ช่างเตรียมมา
เจ้าของรถนี่แหม
เออ เพิ่นว่าได้ครับบ่เนี่ย
เพิ่นว่าก็บอกว่ามันมีอาการหยังแน่ละ บอกนี่ล่ะ ช่วงล่างนี่ล่ะ มีแต่เบรก ปัญหามันเบรกนั่นล่ะ บ่ว่าเฮ็ดกระจกแน่นี่ว่าสิเฮ็ดสีขัดหยัง แต่ว่าถ้าแม่นว่าเขาจะไปโดมว่าสิให้เราซื้อเครื่องขัดมาให้เจ้าของขัดเองอะนะ ความหมายอะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ มาขัดเฮ็ดเองมันก็บ่กี่บาท มันก็บ่
แม่น ประมาณ เอาน้ำยานี่เขาก็ปั่นไป
แม่น คัน
บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย
ไว้หลายๆ คันเข้าอู่มันหมดหลายเด้
ว้าย ลองดูนะเจ้าเอ้ย ตั้งกระจกที่ว่าเขาไปหาเนี่ย เขาบ่ต้องไปเปลี่ยน เขาก็เอาสติกเกอร์ดำมาติด
แม่นครับ แม่น
ปิดนอกปิดในเห็นบ่
แม่น
อันนี้ปิดแต่นอกเนาะ ข้างในมันบ่ปิดมันน่ะ
เออ
เขาปิดในพร้อม ดันออกมาแล้วก็มาปิด แต่คล้ายๆว่ามันเป็นแบบเทปผ้า
ครับ ครับ
สำเนียงมันบ่เอาไปแปะก่อนแล้วจะเอาแผ่นนี่มาใส่
เข้าใจ แม่นครับ
ก็บ่ได้เสียหลายไหม ความหมายไหม แล้วแต่เราหรอกวะ พ่อเขาจะดวมาสิ พากันถอดอยู่
โอ้น่ะ เฮาหาน่ะ
ว่าวันนี้ข้างในบ่ติดเนาะ
อัดเอา
ปิดแต่ข้างนอก
ปิดเอา ปิดสติกเกอร์เอา
หลาว่าสิติด ถึงว่าเอา ครับ ซื้อกระดาษใยนะ กระดาษที่มันเป็นใยเห็นไหม กระดาษ 20 บาทนี่ก็มีนะ
ครับ
เนี่ยแผ่นทำนี่เขาเนี่ย ทำ 3 นิ้วนะ
ครับพี่น้อง
ติด ติด ติดเลยจังเอา
บรรยากาศช่วงแลงก็จะประมาณนี้นะครับ
เวลาเขาบอกให้บอกให้แบบก็
ละเหมือนผม
ก็จนได้ขาดแล้ว สายพานขาดแล้ว สายพานแอร์ขาดแล้ว
เออ
บอก โทรบอกเลยเด้ ส่งรูปถ่ายรูปไปพร้อม
เอาดูไว้นะครับ ป๋าอำนาจนะครับ ป๋าอำนาจ เจ้าของรถนะครับ ป๋าอำนาจดูไว้นะครับ อันไหนที่บ่ได้เว้าพื้นนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง แบบว่า คนขับเขาแจ้งไป ต้องทำเดินทางแก้ไขด่วนนะครับ แม่นบ่ เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วสิมาว่าคนขับบ่ได้เด้
มันก็เกิด
นี่ครับ เห็นบ่นี่ครับ เขาแจ้งไป เขาแจ้งไปแต่ว่าถ้าได้จนได้หาวมาสามคันจัง
อันนี้ก็แจ้งเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็แจ้งคือกันครับพี่น้อง แม่นบ่
ตัวรูปล่ะ เออ ถ่ายรูปพร้อมหมดแล้วเนาะ คือแต่แจ้งแล้วก็อย่าเฮ็ดนะ
ครับ
มันอาจจะไม่พอมันเปียกกลางทางนะ แต่เมื่อไหร่ถือเจ้าถือเขาแน่นคนในรถผู้โดยสารจมหรือพร้อมหมดแล้ว
แม่นครับ เพิ่นมาเฮาเด้ เพิ่น อ้าว จังซั่นจังซี่ เพิ่นบ่ได้ โอ้
แอร์ก็บ่เย็นว่ะ ปิดแอร์พร้อมแล้ว
เอาพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม จบแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า